สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากเกิดเหตุเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมกับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม คือวันศุกร์กับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ที่มีเกิดเหตุแผ่นดินไหว แล้วก็มี after shock อีกทีเล็กน้อยในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะพามาดูสดๆร้อนๆ ผมอัดคลิปวันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายนนะ อยากจะพามาดูว่าในโลกของ Google Search เนี่ย มันสามารถเช็คได้นะครับว่า Search Demand ในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างๆเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติหรือยังนะครับ เผื่อที่เราเนี่ยจะได้พิจารณาว่า เอ๊ะ เราควรกลับมาเปิดโฆษณาหรือยัง คนเนี่ยยังแพนิค ยังไม่มีอารมณ์จะซื้อของหรือเปล่า หรือว่ามันกลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ โอเค และเครื่องมือที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า Google Trends เจ้าเก่านั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากมาลองใช้มาลองทดสอบด้วยตัวเองเนี่ย ก็เข้ามาตาม ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ Search ใน Google ว่า Google Trends ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะพามาดูเมนูนี้เร็วๆนิดนึงนะ ก็คือ Trending Now เนี่ยจะเห็นว่าคำที่คนค้นหากันในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนเช้าเลยนะ เก้าโมงครึ่งวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนเนี่ยเริ่มหาเลขเด็ดกันแล้วนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายน เออ แล้วก็พีคขึ้นมามากเลยนะครับ demand ในเรื่องนี้ แล้วก็มีคนเริ่ม search เรื่องเกี่ยวกับ April Fool Day นะ เป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ แล้วก็ search เรื่องศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ที่เมื่อวานเนี่ยมีประเด็นเรื่อง เอ่อ อาคารมันสั่นไหวใช่ไหม แล้วก็มีเช็คเรื่อง after shock อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่าก็มีคน search เรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยพอสมควร แต่ก็จะเห็นว่าก็จะมีคนน่ะกลับมา search ไอ้เรื่องที่มันเป็นวิถีชีวิตเขาปกติเนี่ยเยอะขึ้นมากเป็นปกติแล้วนะครับ อย่างเช่นเรื่องของหวย เรื่องของดารานะครับ เรื่องของผลฟุตบอลอะไรพวกนี้นะครับ เออ แล้วก็มีคนเริ่มบ่นด้วยนะว่าว่างงาน <laughs> อ่า แล้วก็มีเริ่มจะดูดวงนะครับ เออเนี่ย ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปสัก เจ็ด วันล่าสุดเนี่ย เห็นไหม อันดับหนึ่ง อันดับสองเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องแผ่นดินไหวกับ Earthquake นะครับ แล้วก็มีคน search เนี่ย เป็นล้านเลยนะครับ เห็นไหม เป็นล้านนะครับ เป็นหนึ่งล้านครั้งนะในช่วงสามวันที่ผ่านมา แต่ดูจากกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่ามันโด่งขึ้นมาวันที่ ยี่สิบแปด นั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่า Earth Earthquake นะครับ ฝรั่งก็ search เหมือนกันนะครับ แล้วจริงๆเราก็กดไปดูต่อได้นะว่าแบบคนเขาหาประเด็นเรื่องอะไร keyword ประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ อ่าเนี่ย ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะไปลองเล่นดูได้นะ ทีนี้เนี่ย ไอเมนูอีกอันนึงที่ผมอยากจะชวนมาใช้นะครับ ก็คือเมนูที่ชื่อว่า explore ตรงนี้นะครับ เรากดมาเสร็จปุ๊บอะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ keyword ต่างๆ ที่เราอยากรู้ search demand เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคำไหนที่คนมันหาไม่เยอะเนี่ย สถิติมันจะขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้อง ต้องเอาเป็นคำที่คนหาเยอะพอสมควรประมาณนึงนะครับ อ่า แล้วตรงนี้เราก็เลือกประเทศ เลือกช่วงเวลาที่เราอยากดูนะครับ อ่า ส่วนไอ้ category เนี่ย อันเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะครับ เพราะว่าสำหรับประเทศไทยอ่ะ มันไม่มีให้เลือกมากนะ จริงๆ มันมีให้เลือกแบบหมวดธุรกิจหมวด การเงินหมวด เอ่อ เกี่ยวกับบ้านและสวนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มัน คือผมลองใช้หลายทีแล้วมัน มันใช้จริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอางี้ละกันนะครับสำหรับ keyword ภาษาไทยนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะชวนมาดูคำแรกที่ผมทำไว้ก่อนแล้วนะก็คือคำว่าแผ่นดินไหวนะครับแล้วนี้เนี่ยผมดูเป็นระยะเวลาสามสิบวันล่าสุดนะครับก็จะเห็นว่ามันโด่งขึ้นมาวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็คือวันที่เกิดเหตุใช่ไหมวันศุกร์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ drop ลงมานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะก็ไม่เคย มีคน search คือเอ่อตรงนี้มันไม่ใช่ปริมาณคนค้นหานะแต่ว่ามันเป็นดัชนีนะครับคือเป็นการคำว่าดัชนีคือเป็นการเปรียบเทียบ ตามช่วงเวลาที่เราเลือกเนี่ยนะครับ ดังนั้นมันจะไม่รู้ปริมาณการค้นหาแต่ว่าเราเห็นจากเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าคน search เนี่ยมากกว่าล้านครั้งนะครับ เออเนี่ยก็เป็นอะไรที่ peak ขึ้นมาแล้วก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยเราก็จะดูได้ด้วยว่าเอ่อมีการ search ในเรื่องในที่จังหวัดไหนเยอะนะก็จะเห็นว่าคนเนี่ยที่สั่งส่วนใหญ่จะเป็นแม่ฮ่องสอนนนทบุรีลำปางนะครับลำพูนก็จะเป็นภาคเหนือซะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นส่วนโซนภาคกลางเนี่ยดูสีตรงนี้ก็ได้นะฮะซึ่งหลังๆอะผมสังเกตหลายทีแล้วว่า Search Demand จำนวนมากเนี่ยมันไม่มันกลายเป็นแบบมันไม่ได้มาจากกรุงเทพอันดับหนึ่งละกลายเป็นกรุงเทพเนี่ย เอ่อไม่ใช่อันดับหนึ่งอีกต่อไปนะครับมีคนจากต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย search เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคำอื่นๆเราจะเจออย่างนี้อีก แล้วทีนี้เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นคำที่เกี่ยวข้องนะครับเอ่อว่าเกี่ยวกับคำเนี่ยเขาพิมพ์ว่าอะไรนะก็เนี่ยแผ่นดินไหวล่าสุดพม่ากรุงเทพแผ่นดินไหวตึกถล่มตึกถล่มแผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นคนที่แบบหาคำประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้ผมพามาดูอีกอันนึงนั่นก็คือธุรกิจเสริมความงามนะครับซึ่งผมมาลองดูให้สองคำนะคือคำว่าเสริมจมูกกับคำว่ากดสิวนะครับ อ่าซึ่งผมได้เลือกช่วงระยะเวลาสามสิบวันล่าสุดนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็คือวันที่เกิดเหตุวันศุกร์นะครับก็มี Search Demand ที่ลดลงทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็พอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เริ่มกลับมาเล็กน้อยนะครับ เออเออไม่ใช่เล็กน้อยล่ะก็จริงๆก็เกือบกลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ยเห็นป่ะก็แสดงว่าคนเนี่ยหาย panic เร็วเหมือนกันนะครับแล้ววันจันทร์ก็ drop ลงเล็กน้อยเพราะว่ามันมี after shock panic อีกรอบหนึ่งนะครับคนในกรุงเทพเนี่ยก็มีการอพยพมีอะไรบ้างบางตึกนะโดยเฉพาะตึกที่แบบเป็นตึกราชการนะครับเออก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ ทีนี้ถามว่ามันยังไม่กลับมาเท่ากับก่อนหน้านะแต่ว่าวันเนี้ยที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันเพิ่งจะวันจันทร์นะครับซึ่งไอ้วันจันทร์เนี่ยคืออันนี้อันนี้นะครับแต่มันยังไม่ครบวันนะก็อย่าเพิ่งไปดูไอ้เส้นประนี่นะคือมันยังไม่แน่นะครับต้องรอให้จบวันก่อนว่า Search Demand มันจะเป็นยังไงผมว่ามันคงไม่หักหัวลงแบบนี้หรอกนะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะกลับมาเป็นปกติ ในไม่ช้าแน่นอนนะครับอาจจะภายในวันสองวันด้วยซ้ำนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอเราลงมาดูข้างล่างเนี่ยก็เห็นว่าคน search เรื่องคลินิกความงามเนี่ยเกี่ยวกับเริ่มเสริมจมูกกับกดสิวเนี่ยนะครับตามนี้เยอะเลยนะครับที่ลำพูนที่เลยชัยนาทมุกดาหารหนองคายนะครับแล้วก็ นี่ก็จะมีคำอื่นๆที่เราเนี่ยสามารถที่จะ หาข้อมูลเพิ่มได้นะครับว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรบ้างเสริมจมูกชลบุรีจมูกชมพู่เสริมจมูกอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยอ้างอิงจากดาราด้วยเหมือนกันนะครับ อ่าโอเคทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับโต๊ะทำงานโซฟาอ่ะลองเตียงด้วยก็ได้ นะครับ เตียง เออเนี่ยก็จะเห็นว่าเตียงเนี่ย demand มากสุดนะครับอันนี้ถ้าเรียงลำดับนะโซฟาก็รองลงมาแล้วก็โต๊ะทำงานก็ ล่างสุดนะครับ เออเนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนกันเลยวันที่ยี่สิบเจ็ดก็เอ้ยโทษโทษวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยวันที่เกิดเหตุวันศุกร์นะก็มีการยุบตัวลงไปนะครับแล้วก็มีคน search ขึ้นมาแล้วก็ อันนี้มันวันจันทร์อย่างที่ว่านะอย่าเพิ่งไปดูมากมันยังไม่จบวันนะครับผมเพิ่งทำตอนเช้านี่เองนะครับยังไม่ครบวันมันก็เลยดู drop อะนะแต่ก็จะเห็นว่ามันเริ่มกลับมาแล้วแต่ว่ายังไม่มันยังไม่เท่าเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปกติแล้วอ่ะ คือวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ในบางธุรกิจนะไม่ใช่ทุกธุรกิจหรอก demand น่ะมันจะน้อยกว่าวันธรรมดาอยู่แล้วนะครับในวันเสาร์อาทิตย์อะนะฮะอ่าดังนั้นเนี่ยก็เอ่อไอ้คำว่ามันยังไม่กลับมาเท่าเดิมเนี่ยก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่ามันเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูข้างล่างก็นี่จังหวัดตามนี้พิษณุโลกนครปฐมสมุทรสงครามเนี่ยจะเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ใช่อันดับหนึ่งนะในการหา demand เกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่าแล้วก็ดูคำที่เกี่ยวข้องโต๊ะกินข้าววิเดี๋ยวนะพอ search ว่าเตียงปุ๊บเนี่ยคำที่เกี่ยวข้าวเอ้ยคำที่เกี่ยว พูดผิดพูดถูกเลยนะครับคำที่เกี่ยวข้องกลายเป็นเรื่องลับบนเตียงข้าวต้มเจ๊เตียงนะครับไอ้เงี้ยต้องระวังเหมือนกันแสดงว่าเรื่องเตียงเนี่ยที่เราเห็นว่ามันเยอะๆเนี่ย มันไม่ใช่ละถ้าใครไป search อ่าถ้าใครลง Google Ads แล้ว search keyword คำว่าเตียงสั้นๆอย่างนี้นะ dead หาแน่นอนครับ <laughs> ตายแน่นอนเออคือเงินกระจุยกระจายแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะเจอคนแบบหาเรื่องลับบนเตียงเนี่ยมาคลิกโฆษณาเฟอร์นิเจอร์ขายเตียงของเราแน่นอนนะครับ เออคนไทยชอบนิ้วลั่นแล้วก็บางทีไม่อ่านให้ดีนะคลิกไปเรื่อยนะครับ อ่าอันนี้ก็แสดงว่าเตียงเนี่ยใช้อ้างอิงไม่ได้แล้วเราอาจจะต้องแบบ เราอาจจะต้องลองอย่างอื่นอย่างเช่นเตียงนอนนะครับ เออเนี่ยแล้วเราไปดูใหม่ อ่ะเป็นเพลงเตียงนอนอีกอืมแต่ก็ยังแต่ก็ยังดูดีขึ้นหน่อยนะครับมือเห็นไหม โซฟาเบสเตียงนอนเตียงนอนเดี่ยวเนี่ยมันก็ยังดีขึ้นหน่อยนะครับก็ยังถือว่าอ้างอิงได้มากขึ้นเออแล้วก็กลายเป็นคนหาเนี่ยน้อยกว่าโซฟาแล้วนะครับ หวังว่าโซฟาไม่ใช่ชื่อเพลงอะไรนะชื่อนักดนตรี อ่าไม่ใช่นะฮะโอเค อ่ะทีนี้มาดูอันที่สาม ต่อมานะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับซ่อมบ้านอะไรต่างๆนะครับ เอ่อ ซ่อมบ้านเนี่ยพอ search ขึ้นมานะครับ กลายเป็นคำที่เกี่ยวข้องเนี่ยกลายเป็นเรื่องซ่อมแอร์บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีละ คำว่าซ่อมบ้านนี่ก็อ้างอิงไม่ค่อยดีละเอาออกดีกว่า เรามาดูคำว่ารอยร้าวดีกว่านะครับ รอยร้าวเนี่ยก็จะเห็นว่า demand search ขึ้นมาเยอะมากเลย เพราะว่าคนเนี่ยอยากเช็คว่าไอ้รอยร้าวที่เกิดขึ้นที่บ้านตัวเองเนี่ยมันเป็น minor หรือ major ใช่ไหมมันแบบ มันมันจะมีแชร์กันบนโซเชียลมีเดียเนาะว่ารอยร้าวแบบนี้แบบนั้นซีเรียสไม่ซีเรียสต้อง handle ยังไงอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าไอ้อันเนี้ย คน search ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เช่นเคยนะกรุงเทพก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งเช่นเคยนะครับ เป็นนครปฐมนะนนทบุรีนะเป็นปริมณฑลนะครับ อ่าอ่านี่ก็ ลองดูนะ ทีนี้ไปดูคำที่เกี่ยวข้องนะก็เนี่ยรอยร้าว แบบไหนอันตรายรอยร้าวจากแผ่นดินไหวนะครับ เนี่ยดังนั้นเนี่ยใครทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ คือจะดีมากถ้าเราทำโพสต์เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแล้วทำเกี่ยวกับเรื่องรอยร้าวนะครับ คือถ้าเราเป็นธุรกิจอะไรเกี่ยวกับบ้านอะไรเงี้ยจะได้ engagement ที่ดีแน่นอนนะ ถ้าคนแบบอยากรู้ขนาดนี้ นะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเรามาซื้อ ads Google เอ่อซื้อโฆษณาซื้อ ads นะครับ แล้วเราไปซื้อ keyword ที่ เป็นลักษณะการ search แบบ panic แบบเนี้ย ข้อดีคือเราจะได้ search คลิกเยอะมากนะครับ เราจะได้คลิกแบบท่วมท้นเลยนะฮะ แต่ข้อเสียเนี่ยคือคลิกส่วนใหญ่มันจะเป็นคลิกแบบ panic click อะเป็นคลิกคนมามุงอะซะเยอะนะครับ เอ่อซึ่งถ้าธุรกิจเราไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงจริง คือเป็นการช่วยเหลือเรื่อง แบบไปซ่อมหรือไปช่วยตรวจรอยร้าวอย่างเงี้ย คือมันก็จะเสียเงินเยอะกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเป็นธุรกิจใกล้เคียงนะ แต่ว่าถ้าเราเป็นธุรกิจที่ดูแลเรื่องรอยร้าวโดยตรงเนี่ย ผมว่าเราก็ยังจะเสียเงินเยอะนะ กับลูกค้าที่ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าทางเนี้ยก็ต้องประเมินว่าสุดท้ายมันมันคุ้มหรือเปล่านะครับ อาจจะแบบ ลองด้วยงบจำนวนหนึ่งก่อน แล้วก็ลองดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงอะนะฮะ อ่าโอเค ทีนี้ต่อมาคือร้าน เกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นมั่ง แล้วก็ผมลองร้านกาแฟนะครับ สมมุติผมลองแบบร้าน ร้านหมูกระทะอะ <laughs> โอเค นี่ก็จะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับ drop แล้วก็กลับมาเยอะละ นี่ โดยเฉพาะร้านกาแฟเนี่ยเห็นไหมคนก็กลับมาเริ่มเยอะนะ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่าเดิมนะครับไอ้พวกนี้คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยชัดเจนเลยนะ เสาร์อาทิตย์คนหาร้านกาแฟเยอะนะครับ เออเนี่ยก็ยัง drop drop อยู่นะ ยังไม่กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ เข้าใจว่าไอ้เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือมันก็ผิดปกติแหละ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดเรื่องใช่ไหมคนก็แบบไปดูบ้านตัวเองก่อนเช็คบ้านตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โทรถามสารทุกข์สุขดิบของญาติว่าเป็นยังไงบ้างปลอดภัยไหม อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ จังหวัดต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ทีนี้มาดูธุรกิจแบบติดอินเทอร์เน็ตนะครับ ช่วงหลังมีลูกศิษย์กลุ่มนี้มาเรียนเยอะนะ เนี่ยก็จะให้ดูว่า เออวันที่แปดยุบลงไปแล้วก็กลับมา peak แล้วนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเริ่มกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วไอ้เส้นปะเหมือนเดิมนะอย่าเพิ่งไปดูยังไม่ครบวันนะครับ นี่ธุรกิจติดเน็ตนี่ กลับมาดีแล้วด้วยซ้ำนะครับมาดูธุรกิจรับเหมาบ้าง อันเนี้ยมีเคสน่าสนใจผมอยากจะให้ดูนะครับ เอ่อ ตอนแรกอ่ะผมอ่ะลองพิมพ์ว่ารับเหมาผู้รับเหมาใช่ป่ะผมก็แบบโอ้มีคนหาเยอะแสดงว่าคนน่ะอาจจะอยากอยากหาจ้างผู้รับเหมา ไปช่วยซ่อมบ้านหรือไปดำเนินการอะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าเราเป็นธุรกิจรับเหมาเนี่ยถ้าเป็นตามที่ผมพูดเนี่ยมันจะถือเป็นโอกาสเลยใช่ไหมครับที่เราจะหาลูกค้าได้เยอะ แต่ พอเลื่อนไปดูนะคำที่เกี่ยวข้อง เห็นไหมกลายเป็นบริษัทรับเหมาตึกสตงสตงรัวๆเลยนะครับ ไอ ที ดี เนี่ยอีตันไทยก็คือที่เข้าใจว่าที่รับเหมาตึกนี่แหละ คือคุณเข้าใจความหมายไหมกลายเป็นว่า คนน่ะมันไม่ได้ search คำว่าผู้รับเหมารับเหมาเนี่ยเพราะอยากที่จะ หาผู้รับเหมาจริงๆอ่ะนะครับคือเขาอยากรู้ข่าวประเด็นเรื่องสตงดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นผู้รับเหมาแล้วเราซื้อ keyword คำเนี้ย ช่วงตอนจังหวะแบบเนี้ย เราก็จะอ่วมอรไทยเลยนะครับในการที่เราจะเสียเงินค่าคลิกไปกับคนที่มามุงเรื่องข่าวแล้วก็กดถูกกดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเปลืองเงินมากกำไรเราจะหายเยอะ ถามว่าวิธีแก้มีไหมก็พอมีนะครับเราก็ต้องแบบพยายามใส่ negative keyword คำว่าสตงเข้าไปไงนะครับ negative keyword ก็คือคำที่แบบยกเว้นนะให้คนพิมพ์คำนี้มาด้วยแล้วไม่เจอเรานะครับหรือว่าเนี่ยใส่ให้หมดเลยนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกข่าวเนี่ยหรือแม้แต่คำว่าข่าวเองเนี่ยก็ต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับ อืม ทีนี้คำว่าป้ายไวนิลนะครับ เอ่อป้ายไวนิลเนี่ยก็ เอ่อ ป้ายไวนิลเนี่ยช่วงหลังก็มีธุรกิจมาเรียนเยอะนะก็เลยเอามาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าก็เริ่มกลับมาแล้วเช่นกันนะ แต่ว่าป้ายไวนิลเนี่ยก็คล้ายกันเลยก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์นะมันจะชอบ drop เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเสาร์อาทิตย์แล้วก็สิบสี่ สิบห้าเนี่ย เสาร์อาทิตย์นะครับ อ่าทีนี้ก็เริ่มกลับมาดูดีขึ้นพอสมควร นะอันนี้เพิ่งเปิดงานมาวันจันทร์เนี่ยอย่างที่บอกวันที่หนึ่งอย่าไปดูนะครับ อืม อ่าทีนี้มาดูธุรกิจประกันชีวิตนะครับคือมีหลายคนเนี่ย บอกเลยว่าตอนเกิดแผ่นดินไหวนะครับ นั่งคิดในหัวเหมือนกันว่าเอ๊ะเราทำทุนประกันชีวิตไว้เท่าไหร่นะ <laughs> เออก็มีคนเก็งว่าเอ้ยธุรกิจประกันเนี่ยอาจจะมีดีมานด์มากขึ้นนะครับมีความต้องการมากขึ้นหรือเปล่าเพราะแบบชีวิตเริ่มไม่ เอ่อวางใจอะไรไม่ได้ละนะครับเอ่อทีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มันก็เริ่มกลับมานะเนี่ยก็เริ่มกลับมาเหมือนกันส่วนวันที่ อุ๊ยวันที่ยี่สิบแปดนี่เรียกว่า drop ไหมเนี่ยก็ drop นะก็ drop ต่อเนื่องนะอ๋อพอดีมันติดเสาร์อาทิตย์ด้วยคือเสาร์อาทิตย์ก่อนหน้าก็ drop เสาร์อาทิตย์ก่อนหน้าก็ drop นะครับอ่าแปลว่า อุ๊ยก็ไม่ได้ มัน มันไม่ได้ drop เยอะนะเนี่ย ธุรกิจประกันเนี่ย คนหาเนี่ย สำหรับช่วงวัน ที่ ยี่สิบแปด นะครับ อืม ผมลองหมดเลยเนี่ย ประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพนะครับ อย่างประกันอุบัติเหตุเนี่ย อันนี้ไม่ drop เลย อันนี้ steady เลย นะครับ เออ ก็ น่าสนใจนะ ใครเป็นนายหน้าพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ธุรกิจสำหรับจัดสัมมนาอบรมต่างๆนะครับ เอ่อ ก็จะเห็นว่า ก็จะเห็นว่า เอ่อ demand ก็ลดลงนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ก็ลดลง แต่ไม่ใช่จุดต่ำสุดนะ มา drop จริงๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเสาร์อาทิตย์ก็ drop อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกลับมา สำหรับวันจันทร์เนี่ยก็เริ่มกลับมานะครับ แต่ยังไม่เยอะเท่าตอนนู้นนะครับ อันนี้เนี่ย คือ มันมันตีความได้หลายแบบนะ คน search ธุรกิจจัดสัมมนาจัดอบรมเนี่ย ว่าหนึ่งเขา อยากหาคอร์สเรียน หรือเขาอะเป็นผู้จัดแล้วเขาอะอยากจัดสถานหาสถานที่จัดสัมมนาหรืออะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะให้มาดูอีกอันหนึ่งก็คือคำว่าจัดงานแต่ง เออคำว่าจัดงานแต่งนะครับ อ่าเนี่ยก็จะเห็นว่าวันที่แปดก็ยุบลงไปแล้วก็เริ่มกลับขึ้นมา slow slow นะครับ อันนี้ก็จะ คล้ายๆกันนะ เออ เอาล่ะครับ ก็มาฝากกันพอสังเขปนะครับ เราได้บทเรียนอะไรกันบ้าง ผมสรุปสัก สองสาม ข้อแล้วกัน ข้อแรกก็คือเวลาที่มีเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหว หรือเกิดภัยพิบัติ หรือเกิดเรื่อง panic ในระดับประเทศอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ย ข้อแรกเนี่ย ทุกคนควรจะตระหนักไว้อย่างหนึ่งว่า เวลาเรายิงโฆษณาแบบ push media ต่างๆ บนโฆษณา Facebook เนี่ยนะครับ เป็นต้นนะ หรือ TikTok อะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่เราเนี่ยจะเสียเงินเท่าเดิมแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะได้คนสนใจน้อยลง เพราะคนอ่ะมันไปมีสมาธิอยู่กับเรื่องอื่น แล้วก็กลายเป็นทำให้ ad เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ต่อหน่วยเนี่ยแพงขึ้น ผลลัพธ์ต่อหน่วยก็อาจจะเป็นยอดทักยอดซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แพงขึ้นต่อหัวประมาณนั้นนะครับ อ่ะอย่างที่สองเนี่ยก็คือเวลาลงโฆษณา Google Search เนี่ยเราก็ต้องตระหนักรู้ไว้ว่า demand การค้นหาในช่วงเวลาแบบนี้มันจะลดน้อยลงนะครับ แล้วพอเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยการค้นหามันก็จะค่อยๆกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยคนก็ยังต้องกินต้องใช้นะครับ ทีเนี้ยฝั่ง Google เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยเราก็จะเสียเงินน้อยลง เวลามีความต้องการเราก็จะเสียเงินกลับไปเท่าเดิม แล้วก็ขายได้มากขึ้นนะครับ ก่อนหน้าก็อาจจะขายได้น้อยลง พอความต้องการมากขึ้นก็ขายได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยความต้องการกับเงินที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยกับยอดขายเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็หมายความว่าต่อให้มีเหตุเกิดสุดวิสัยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ คือลองนึกถึงแบบย้อนไปตอน มีโควิดล็อกดาวน์เลยก็ได้นะ แล้วสมมติเราเป็นร้านนวดหรือเราเป็นคลินิกความงามอย่างเงี้ยนะครับ คือคนเนี่ยมันไม่กล้ามาออกนอกสถานที่มานวดมาอะไรใช่ไหมเพราะกลัวติดโรคเพราะว่าเขาล็อกดาวน์ด้วย เออถือว่าสมมติว่าล็อกดาวน์เลยอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าเราลง Google Search อยู่นะครับ Search Demand มันจะหายโดยอัตโนมัติ ก็คือคนมันจะไม่มาหาละเพราะเขาไม่อยากออกมานะครับ แต่เราก็ต้องระวังเหมือนกันเอสมมติกรณีอย่างเงี้ยเราก็ควรปิด ad เราเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอ่ะ มันอาจจะมี demand หลงเหลือก็ได้ แต่ว่าเป็น demand ที่เขามาไม่ได้ และหรือไม่ก็อาจจะ demand อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ อาจจะกลายเป็นแบบคนหาข่าวว่าเอ้ยเป็นคลินิกความงามเนี่ยฉันต้องทำยังไงช่วงโควิด แบบล็อกดาวน์แบบนี้อาจจะเปลี่ยนไปเป็นบริบทอย่างอื่น เพราะว่ามีความไม่ผิดเอ่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเหตุการณ์คลี่คลายเนี่ยความต้องการในสิ่งต่างๆ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าจะได้เอาไปปรับใช้กันไม่มากก็น้อย อีกข้อหนึ่งลืมไปนะครับ ก็คือเรื่องของ negative keyword นะครับ ก็ลองดูด้วย เวลามีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือใกล้เคียงกับธุรกิจเราเนี่ยแล้วเป็นเรื่องที่เป็นกระแสเป็นไวรัลขึ้นมาเนี่ย คำ search ที่ไม่ตรงมันอาจจะมาแตะโดนเราได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ